สวัสดีค่ะ ท่านผู้ฟังทุกท่าน วันนี้ผู้อ่านมีเรื่องราวเกี่ยวกับหลวงพ่อฤาษีลิงดำมาเล่าให้ฟังค่ะ ตอนไปนมัสการหลวงพ่อโหน่ง ท่านพุทธบริษัททั้งหลาย วันนี้วันที่ ยี่สิบเจ็ด พฤษภาคม พศสองพันห้าร้อยสามสิบสาม ต่อไปจะขอคุยกันว่า พระที่มีสีใจสะอาดมีท่านหนึ่งคือ หลวงพ่อโหน่ง วัดคลองมะดัน เวลานี้เขาเปลี่ยนชื่อเป็นวัดอะไรไม่ทราบ สมัยนั้นเรียกวัดคลองมะดัน อยู่ปลายเขตอำเภอสองพี่น้องขึ้นไป ใกล้สระเยโสม หลวงพ่อปานท่าน เวลาออกพรรษาไปแล้ว รับกฐินแล้ว ท่านก็ชวนพระและญาติโยมพุทธบริษัทจากกรุงเทพ มีเรือยนต์นายละไม เป็นเรือลาก เดินทางผ่านประตูบางยี่หน ออกประตูน้ำบางยี่หนแล้ว ก็วิ่งไปทางบางใหญ่ เลยบางใหญ่ไปแล้ว เรือก็วิ่งลัดทุ่ง คราวนี้ไม่เข้าประตูน้ำสองพี่น้อง วิ่งลัดไปในทุ่ง จำทางไม่ได้หรอก ไปเที่ยวเดียว แต่ว่าเรือเขาเก่งมาก เขาพาไปถึงวัดคลองมะดัน เป็นตอนเย็น เมื่อถึงเวลาตอนเย็น ก็ปรากฏ หลวงพ่อโหน่งท่านเดินลงมารับหลวงพ่อปานที่หน้าสะพาน ต่างองค์ต่างนมัสการ ต่างองค์ต่างไหว้ ต่างองค์ต่างกราบกัน รู้สึกว่าท่านดีเหลือเกิน พวกเราก็กราบ ญาติโยมทุกคนไปก็กราบ แล้วท่านก็พาไปพักที่หอสวดมนต์ของท่าน ซึ่งใหญ่พอสมควร ขณะที่นั่งพักอยู่ หลวงพ่อปานก็โอปาศัย คุยกันตามธรรมดา ธรรมดาญาติโยม ท่านก็ทักคนนู้นบ้าง ทักคนนี้บ้าง ตามสมควร เมื่อได้เวลาผ่านไปประมาณหนึ่งชั่วโมง หลวงพ่อปานก็บอกว่า ผมขอฝากพระสามองค์นี้ด้วย ถ้ามีอะไรจะต้องตักเตือน โปรดตักเตือนด้วย ถ้าเห็นว่ามีอะไรบกพร่อง ก็สอนได้เลยครับ ผมขอถวายเป็นศิษย์ พวกคณะเราทั้งสามคนก็เข้าไปกราบท่าน หลวงพ่อโหน่งท่านมองหน้า แล้วก็บอกว่าจะให้สอนอะไร เลยกราบเรียนท่านว่า สุดแล้วแต่หลวงพ่อจะเห็นสมควรครับ ท่านถามว่าบกพร่องตรงไหน ก็กราบเรียนตรงๆว่า กิเลสทั้งหมด บกพร่องทั้งหมดครับ ท่านยิ้ม ท่านบอกไม่จริงหรอก คุณก็มีสามองค์นี่ เท่านี้แหละที่มารายงานตัวผมว่า คุณเลว มีนักปฏิบัติมากมายเยอะแยะที่เข้ามาฝึกจากผมบ้าง เขาฝึกจากอาจารย์ปานบ้าง เขาฝึกจากคนอื่นบ้าง เขามาถึง เขาบอกว่าเขาเป็นคนดีทั้งหมด ตั้งแต่ผมเกิดมา เพิ่งเห็นลูกศิษย์จากอาจารย์ปาน สามคนนี้เท่านั้นแหละ ว่าเป็นคนเลว หลวงพ่อปานก็ถามว่า แล้วพวกเธอเลวหรือไม่ล่ะ หลวงพ่อโหน่งก็บอกว่า เดี๋ยวซักซ้อมกันก่อนสิ ได้ยินว่าเลว หรือไม่เลว คำว่าเลวอาจจะมีคำว่าดี อาจจะมีคำว่าชั่ว ความดีอาจจะมีปรากฏ แต่เจ้าตัวยังไม่ทราบคำว่าดี หรือไม่ทราบคำว่าเลวที่แท้จริง อาจจะมีความสงสัยอยู่บ้าง หรืออาจจะรู้ แต่แกล้งบอกว่าเลว ก็เลยกราบเรียนท่านว่า ขึ้นชื่อว่าความดีจริงๆ ยังไม่มีถึงขอรับ ท่านเลยถามว่า ความดีจริงๆ มีไม่ถึง เธอมีความหมายว่าอย่างไร ก็กราบเรียนท่านบอกว่า อจิรังวัตยังยาโก กับอนิจจังวัตสังขารา ข้อนี้ยังไม่ครบขอรับ ท่านหัวเราะใหญ่ ชอบใจ เออ นี่เป็นคาถาที่พระท่านสอน ที่ใกล้ๆกับดอนเจดีย์ใช่ไหม พวกเราฟังกันแล้วก็มองหน้ากัน ท่านบอก ไม่ต้องมองหน้ากัน มีพระสององค์ใช่ไหมล่ะ ก่อนที่จะกลับน่ะ ท่านสอนว่า อจิรังวัตยังยาโก กับ อนิจจาวัตสังขารา ถามว่า หลวงพ่อทราบหรือครับ ท่านก็บอกว่า พระท่านเพิ่งบอกฉันเดี๋ยวนี้เอง ท่านบอกว่า ท่านสอนว่า อจิรังวัตยังยาโก กับอนิจจังวัตสังขารา แต่ว่าพวกเธอทั้งสามคนก็ยังบกพร่องอยู่มาก อันนี้ถูกต้อง เธอคิดถูก แต่ทว่าคิดไกลเกินไป เอาอย่างนี้ดีกว่า ลองถามกันจริงๆเถอะ ที่ชาวบ้านเขาว่าดี หรือไม่ดี ทิ้งเขา ปล่อยของเขา เวลานี้เธอเจอพระไหม ก็ตอบท่านว่า เจอพระทุกเวลาขอรับ ถ้ามีอะไรขัดข้อง ถามพระได้ไหม บอก ถามได้ขอรับ แล้วพระตอบให้ฟัง รู้เรื่องไหม ก็บอกว่า รู้เรื่องขอรับ พระแนะนำอย่างไร แนะนำแล้วก็ทำตามหรือเปล่า บอก ทำตามขอรับ ท่านถามว่า ถ้าอย่างนั้น ทำไมจึงถือว่าเลว ก็กราบเรียนท่านบอกว่า มันยังไม่ดีพอ เท่าที่พระท่านสอนขอรับ ท่านสอนทำอย่างนี้ก็ทำ แต่ผลทางด้านจิตใจ มันไม่ดีพอ ท่านก็ยอมรับว่า จริง ท่านก็หาไปหาพระองค์ที่สองว่า สององค์นี้เดินทางกันคนละทางกับองค์นี้ใช่ไหม สององค์มองหน้ากันแล้วก็นิ่ง ท่านบอกว่า เธอสององค์ปรารถนาสาวกภูมิใช่ไหม พระสององค์ตอบว่า ใช่ ท่านถามว่า เวลานี้สังโยชน์สามมีการคล่องตัวไหม ทั้งสององค์ตอบว่าไม่มีอุปสรรคขอรับ ท่านก็เลยหันมาทางอาตมา ถามว่า เธอปรารถนาพุทธภูมิ ก็ทำอารมณ์เปรียบเทียบเข้าไปก็แล้วกัน ท่านก็เลยบอกว่า การพบพระก็ดี พบเทวดาก็ดี พบพรหมก็ดี พบได้เสมอใช่ไหม หลวงพ่อปานก็บอกว่าเขาชอบปฏิปทาของพระโมคคัลลา กับพระมาลัยขอรับ ปกติเขาชอบเที่ยวในสถานที่ต่างๆ แล้วตอนเช้าก็มาซักซ้อมกับผมว่าถูกต้องไหม หลวงพ่อโหน่งท่านก็บอกว่า เออ นี่ดีมากๆ อย่างนี้ดีมาก อย่าเชื่อตัวเอง ต้องมีการซักซ้อม หาเหตุผล เพราะการเชื่อตัวเองมากเกินไป มันก็จะเป็นอุปทาน ก็รวมความว่าคุยกับหลวงพ่อโหน่งถึงตอนนี้ ท่านก็บอกว่า เอาล่ะ ที่เข้าใจว่าตัวเองยังไม่ดีน่ะ ถูกต้อง แต่ฉันก็คิดว่ายังดีกว่าคนที่เขาดี ตั้งเยอะตั้งแยะ ตั้งหลายคน เพราะคนหลายคนที่เข้ามาหาฉัน เพียงเข้ามาภาวนาว่า พุทโธได้นิดหน่อย เขาบอกว่าเขาดีแล้ว บางคนก็นึกถึงวิปัสสนาญาณ ตัวเล็กน้อย อนิจจัง ทุกขัง อนัตตา เขาบอก เขาดีแล้ว แต่ความจริงนั้น เขาก็ดี การภาวนานึกถึงพุทโธ เขายึดถือไว้ได้ อย่างต่ำ เขาก็ไปสวรรค์ได้ อนิจจัง ทุกขัง อนัตตา ก็เป็นวิสัยแห่งอรหันต์มรรค อรหันต์ผลได้ คือเป็นพื้นฐานขึ้นไป แต่มันยังไม่ถึง ก็เป็นอันว่าคุยกับหลวงพ่อโหน่งแล้ว หลวงพ่อปานก็ฝากท่านว่า ในการต่อไป ถ้าผมไม่มีโอกาสพามาหา แต่ก็จะส่งมาฝึกกรรมฐานกับหลวงพ่อขอรับ หลวงพ่อโหน่งก็บอกว่า เอ้า เต็มใจ มาเมื่อไหร่ได้เลย แล้วฉันจะสอนให้ตามที่ต้องการนะ การบรรลุมรรค บรรลุผล ใครสัญญากันไม่ได้ ทีนี้บรรดาท่านพุทธบริษัททั้งหลาย ประวัติความเป็นมาหลวงพ่อโหน่ง ความจริง หนังสือประวัติหลวงพ่อปาน ก็เขียนไว้แล้ว แต่เล่มนี้จะบอกไว้สักหน่อยหนึ่ง ความเป็นมาจริงๆของหลวงพ่อโหน่ง เป็นพระที่ไม่เคยศึกษาธรรมวินัยมาก่อน อ่านแล้วก็อย่าตกใจว่าไม่รู้อะไรเลยนะ เมื่อท่านบวชยังไม่ได้พรรษาแรก เพิ่งบวช หลวงน้าของท่านอยู่ที่วัดโพ ท่าเตียน และหลวงน้าของท่านได้ปริญญาเก้าประโยค เป็นเจ้าคุณด้วย เมื่อท่านบวชเสร็จแล้ว อยู่ไม่กี่วัน ท่านก็เข้าไปหาหลวงนาท่านที่กรุงเทพ หวังจะเรียนหนังสือ หลวงน้าเห็นหลานชายมา ก็ดีใจมาก จัดห้องหับให้อยู่ ต่อมาวันรุ่งขึ้น ท่านมีโอกาส ก็ถามหลวงนาว่า หลวงน้าขอรับ หลวงน้าเป็นปริญญาเก้าประโยค แล้วก็เป็นเจ้าคุณด้วย ตัดกิเลสหมดไหมครับ หลวงน้าฟังแล้วก็ชอบใจ ท่านไม่ตอบ ท่านบอก โหน่ง ลองเข้าไปดูข้างในห้องฉันสิ หลวงพ่อโหน่งก็เข้าไปดู คิดว่าจะมีตำรา แต่ไม่มีหรอก มีโต๊ะหมู่ทองบ้าง โต๊ะหมู่มุกบ้าง งาช้างบ้าง เครื่องประดับประดา สวยสดงดงามมาก แล้วท่านก็ออกมา บอกไม่เห็นมีอะไรครับ เห็นมีโต๊ะหมู่ทองบ้าง โต๊ะมุกบ้าง งาช้างบ้าง เครื่องประดับบ้าง แพรวพราวระยับ สวยสดงดงาม หลวงน้าก็เลยบอกว่า ที่ฉันให้เข้าไปดูน่ะ ฉันจะได้บอกให้ทราบว่า ถ้าฉันหมดกิเลสของทั้งหลายเหล่านี้ มันไม่มี ถ้ามันมี มันก็ต้องไม่ใช่ฉัน เป็นของสงฆ์ แต่นี่ฉันยังถือว่าของทั้งหลายเหล่านี้เป็นของฉัน แสดงว่าฉันได้ปริญญาเก้าก็จริง และเป็นเจ้าคุณก็จริง แต่ว่าฉันไม่ได้เป็นพระอรหันต์ กิเลสไม่หมด หลวงพ่อโหน่งก็เลยบอกว่า ถ้าอย่างนั้น หลวงน้าขอรับ ในเมื่อเรียนถึงปริญญาเก้าประโยคแล้ว และเป็นเจ้าคุณแล้ว กิเลสไม่หมด ผมก็ไม่เรียนแล้วครับ ขอลากลับบ้าน วันรุ่งขึ้น ท่านก็เดินทางกลับ นี่ตามประวัติที่ท่านเล่าให้ฟังย่อๆนะ แล้วท่านก็ชี้ไปที่พระอุโบสถ ท่านบอกว่าที่ตรงนี้มันเป็นดงไผ่ แต่เป็นโปร่งหน่อยนึง ฉันก็มานั่งกรรมฐานตรงนี้ ถึงเวลากลางวัน ฉันก็อยู่ร่วมกับพระธรรมดา ถึงเวลากลางคืน ฉันก็มานั่งกรรมฐานที่นี่ ที่วัดนี้มีการเจริญกรรมฐาน ฉันคนเดียว แล้วผลที่ได้รับจากบรรดาเพื่อนทั้งหลาย ก็คือว่า ฉันบ้า แต่ว่ากรรมฐานที่ฉันเรียนนี้ ฉันไปเรียนกับหลวงพ่อเนียมวัดน้อย อำเภอเมือง จังหวัดสุพรรณบุรี ฉันไปเรียนกับหลวงพ่อเนียม หลวงพ่อเนียมยืนยันบอกว่า การปฏิบัติกรรมฐานกับท่านถึงที่สุดแน่ ฉันก็มาเลือกชัยภูมิ เห็นที่ตรงนี้ เวลาหน้าแล้งจัด ดินที่อื่นแตกระแหง แต่ที่นี่ชุ่ม มีความชื้น นั่งแล้วก็เย็น ฉันเลยถือเป็นที่นั่งเจริญกรรมฐาน เวลานั้น ฉันบวชเข้าพรรษาที่สอง อยู่ในพรรษาที่สอง แต่ยังไม่ครบพรรษา ฉันนั่งกรรมฐานไป ตอนกลางๆพรรษา จิตก็เริ่มเป็นสุขมากขึ้นทีละน้อย ปฏิบัติตามที่หลวงพ่อเนียมสอน ก็หมายความว่าก่อนที่จะภาวนา อันดับแรกก็นึกถึงวิปัสสนาอย่างอ่อน คืออนิจจัง ทุกขัง อนัตตาก่อน เห็นความไม่เที่ยงแท้แน่นอนของชีวิต ของร่างกาย ของทรัพย์สิน แล้วก็ต่อจากนั้นไป ก็กำหนดรู้ลมหายใจเข้าออก แล้วภาวนา ผลที่ได้ก็คือ อารมณ์เป็นสุข จิตสว่างบ้าง มีแสงบ้าง มืดบ้าง ตามเรื่องตามราว ตามธรรมดา แต่ว่าสิ่งที่ต้องการจริงๆ ก็คือ มีอารมณ์เป็นสุข มาคืนวันหนึ่งตอนกลางๆพรรษา วันนั้นฝนไม่ตก ฉันนั่งกรรมฐานไป เวลาประมาณสักสองทุ่มเศษๆ เพราะว่าทุ่มกว่าๆมืด ฉันก็เริ่มทำแล้ว ปรากฏว่ามีพระสวย มีพระสงฆ์รูปร่างหน้าตาสวย สวดทรงดี ผิวเหลือง เนื้อกับจีวร เหลืองคล้ายคลึงกัน แต่จีวรเหลืองมากกว่า เนื้อเหลืองน้อยกว่านิดหนึ่ง มีรัศมีออกมาจากกาย มาบอกว่า โหน่ง เธอจงสร้างพระอุโบสถตรงนี้นะ เวลานั้น วัดนั้นยังไม่มีพระอุโบสถ ท่านก็กราบเรียนพระว่า กระผมเป็นพระหนุ่มขอรับ บวชยังไม่เต็มสองพรรษา เกรงว่าญาติโยมจะไม่เชื่อ และประการที่สอง การติดต่อหาซื้อของ ติดต่อหาช่าง ก็แสนยาก เพราะไม่เคยปฏิบัติมาก่อน ท่านบอกว่าไม่เป็นไร เอาอย่างนี้ก็แล้วกัน ในตอนเช้าวันรุ่งขึ้น จะเป็นวันพระ ให้ประกาศกับบรรดาญาติโยมพุทธบริษัทที่มาทำบุญ บอกว่า อยากจะสร้างโบสถ์ตรงนี้ แล้วก็จะมีคนช่วยตัดไม้ ไม้นั่งร้าน ไม้ในป่า มีคนช่วยตัดมา จะมีคนหาทราย มีช่างทำอิฐ แต่ละคนจะต่างคนต่างอาสาทำจนครบ หลวงพ่อโหน่งท่านก็ประกาศแบบนั้นจริงๆ เรื่องที่ไม่น่าจะเป็นไปได้ ท่านบอกว่าท่านก็เป็นลูกคนจน ไม่ใช่ว่าพ่อแม่เป็นคนมั่งมี เป็นที่เคารพนับถือ หรือเป็นเจ้าบุญนายคุณใคร แต่ว่าพอประกาศไปเท่านั้น คนนั้นรับอาสา คนนี้รับอาสา คนนั้นจะตัดไม้ คนนี้จะขุดดิน คนนี้จะทำอิฐ หาทราย หาแกลบ ต่างคนต่างทำกันจนเสร็จ เมื่อทำอิฐทำทรายเสร็จดี เรียบร้อยแล้ว ทุกคนต่างคนต่างช่วยกัน ใครที่เป็นช่างก็ช่วยแนะนำ สร้างพระอุโบสถเสร็จไปหนึ่งหลัง ใช้เวลาเพียงหนึ่งปีเศษๆ พระอุโบสถเสร็จ ในเมื่อพระอุโบสถเสร็จแล้ว ก็ปรากฏว่าพระประธานยังไม่มี ท่านก็คิดว่าจะปั้นพระประธาน แต่ไม่ทราบว่าจะหาช่างจากที่ไหน ก็ทิ้งไว้ก่อน มีพระพุทธรูปองค์ย่อมๆ ก็ไปตั้งเป็นประธานเข้าไว้ ก็ปรากฏว่าเวลานั่งกรรมฐานตอนกลางคืน ก็มีพระองค์เดิม ท่านบอกว่า โหน่ง ช่างที่จะปั้นพระประธาน มีอยู่นะ อยู่ที่จังหวัดอยุธยา อาตมาก็ลืมตำบลเสียแล้ว นึกชื่อไม่ออก ต้องอ่านหนังสือประวัติหลวงพ่อปาน ตอนนั้นยังนึกไม่ออก ให้ไปปักกฎที่นั่น ตอนเช้าจะมีคนมาก่อนคนอื่นทั้งหมด ถือขันข้าวมาหนึ่งขัน นุ่งขาว ห่มขาว ผมขาว นั่งจะไม่คุยกับใคร นั่งเรียบร้อย ใส่บาตรแล้วก็นั่งเฉยๆ คนนี้แหละเป็นช่างปั้นพระประธาน ให้คุณโหน่งติดต่อกับเขา แล้วเขาจะรับเอง ให้ไปในลักษณะธุดงค์ ตอนเช้า หลวงพ่อโหน่งท่านเชื่ออยู่แล้วนี่ ท่านก็เอา ตกลง เตรียมตัวออกธุดงค์ เดินตัดทุ่งไปจังหวัดพระนครศรีอยุธยา ก็ปักกฎที่นั่น ถึงตอนเช้าก็มีคนนั้นจริงๆ รูปร่างหน้าตาสวดทรงดี ผมขาว ผิวเนื้อขาว นุ่งขาว ห่มขาวเสร็จ มีขันข้าว มีข้าว แต่ว่าไม่มีกับ เดินมาเป็นคนแรก มาใส่บาตรพระธุดงค์ แล้วต่อมาญาติโยมทั้งหลายก็มา เมื่อหลวงพ่อโหน่งฉันเสร็จท่านก็หันไปถามว่า โยม คุณโยมเป็นช่างปั้นพระใช่ไหม โยมนั้นก็ตอบว่า ใช่ ท่านก็บอกว่า อาตมาอยากจะปั้นพระประธานในพระอุโบสถ เพิ่งสร้างพระอุโบสถเสร็จยังไม่มีพระประธาน โยมก็รับปากว่า ผมจะทำให้ ทำถวายขอรับ เต็มใจทำถวาย เมื่อคุยกันมา คุยกันไป ก็ลืมบอกตำบลที่อยู่ หลวงพ่อโหน่งก็ลากลับ ถอนกลดเดินทางกลับ เมื่อเดินทางมาระหว่างทาง ก็นึกขึ้นมาในใจได้ว่า เอ เราก็ลืมบอกตำบลที่อยู่ให้โยมไปแล้ว โยมท่านจะมาถูกหรือมาไม่ถูกก็ไม่ทราบ และเวลาที่นึกได้ก็ใกล้ถึงวัดเต็มที เข้าวัดก่อน ปรากฏว่าตอนเช้าช่างมาถึงวัดพอดี มาพร้อมกับลูกน้อง รับอาสาทำพระประธาน ไม่กี่วันนัก ทำพระประธานเสร็จ พระประธานสวยสดงดงาม เรียบร้อย สวดทรงดีมาก เป็นที่ถูกใจทุกคน แต่ปรากฏว่าพอทำพระประธานเสร็จ ช่างกับลูกน้องก็เดินทางกลับ โดยไม่บอกให้ใครทราบ หลวงพ่อโหน่งก็ไม่ทราบ พระเณรก็ไม่ทราบ หลวงพ่อโหน่งก็ไม่แน่ใจว่าช่างเขามีลูกน้อง มันต้องใช้เงินใช้ทอง ก็ใช้วิธีการเดินธุดงค์ไปที่เดิม พอไปถึง ชาวบ้านก็มาทำบุญ ก็ถามถึงคนคนนั้น ชาวบ้านบอกว่า คนคนนั้นไม่ใช่คนแถวนี้ครับ วันนั้นผมเห็นเหมือนกัน ผมไม่รู้จัก ไม่ทราบว่าคนที่ไหน ก็รวมความว่า หลวงพ่อโหน่งท่านบอกว่า ช่างที่มาทำ ผมก็เพิ่งรู้ทีหลังว่า นั่นคือ ท่านวิษณุกรรมเทพบุตร เป็นคำสั่งของพระอินทร์ท่าน ที่นี้สำหรับประวัติหลวงพ่อโหน่ง มีอยู่ว่า ท่านไม่เคยเรียนแม้แต่นักธรรมตรี ตั้งใจเจริญกรรมฐานอย่างเดียว แต่ว่าเวลาเช้าบิณฑบาตกลับมาแล้ว ท่านก็แบ่งข้าวให้กับโยม ท่านเอาโยมท่านมาเลี้ยงที่วัด เมื่อโยมรับประทานเสร็จ ท่านฉันเสร็จ ท่านก็เทศให้โยมฟังหนึ่งกัณฑ์ การเทศนี้ไม่ต้องอ่านหนังสือ ก็ไปถามหลวงพ่อโหน่งว่า เวลาเทศ หลวงพ่อเทศเรื่องอะไรครับ ท่านก็บอกว่า สุดแล้วแต่พระท่านให้เทศ พระให้เทศเรื่องอะไร ก็เทศอย่างนั้น ท่านดลใจเอง ไม่ต้องนึก ปากก็ว่าไปตามความรู้สึกของใจ ถ้าเวลาใครไปนิมนต์หลวงพ่อโหน่ง หลวงพ่อโหน่งท่านบอกว่า จะถามพระก่อน พระจะให้ไปหรือไม่ให้ไป ถ้าพระให้ไปก็จะไป พระไม่ให้ไปก็ไม่ไป รวมความว่าทุกสิ่งทุกอย่างที่ท่านทำขึ้น อาศัยพระอย่างเดียว ท่านต้องถามพระก่อน ถ้าพระไม่อนุมัติ ท่านจะไม่ทำเด็ดขาด ก็เลยถามว่า หลวงพ่อขอรับ คำว่าพระ หมายถึง องค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้า ใช่ไหม ท่านมองหน้า แล้วท่านก็บอกว่า นี่เฉพาะที่คุณนั่งอยู่เวลานี้ ไม่มีใครนะ ถ้ามีคนอื่น ฉันจะไม่ตอบ และเวลานี้ก็มีแต่ท่านอาจารย์ปานกับเธอทั้งสามองค์ พอพูดกันรู้เรื่อง ฉันก็ยอมรับว่าคำว่าพระก็คือพระพุทธเจ้า ทุกอย่างที่ฉันจะทำ ฉันทำตามพระพุทธเจ้าสั่งทุกอย่าง พระวีระถาวโร วัดท่าซุง อำเภอเมือง จังหวัดอุทัยธานี ขอบคุณทุกท่านที่ติดตามรับชมและรับฟังนะคะ ฝากทุกท่านกดไลค์ กดแชร์ และกดติดตามช่อง YouTube ของเราด้วย สำหรับวันนี้ขอบคุณที่รับฟัง สวัสดีค่ะ